คลิปนี้ใครอยากได้ iPhone 12 นี่ต้องดูเลยนะครับ เพราะผมจะเอาโปรแต่ละค่ายมือถือมาบอกกัน ไม่ต้องรอช้ากันครับ เรามาเช็คกันซิว่าค่ายมือถือไหนให้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง แล้วมันมีโปรอะไรเด็ดๆเนี่ย และก่อนที่จะไปรับชม ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ Apple ประกาศราคา iPhone 12 อย่างเป็นทางการไปแล้ว เพื่อนๆหลายคนคงตื่นเต้นไม่น้อยละสิ และหลายๆค่ายก็จัดโปรแบบจัดเต็มเลยทีเดียว อย่าง Shopee ถ้าใครกดโค้ดทันนี่ลดจัดหนักมาก เอาเป็นว่าเราไปดูแต่ละค่ายมือถือกันดีกว่าว่ามีโปรอะไรเด็ดๆบ้าง เริ่มที่ Truemove สั่งซื้อล่วงหน้า iPhone 12 Series เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท และสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่น แลกส่วนลด ห้าพัน บาทเมื่อใช้ ห้าร้อย True Point เฉพาะรับเครื่องที่ True Shop นะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน ถ้าใครสนใจ iPhone 12 Pro นี่ลดสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จริงๆมีสิทธิพิเศษเยอะมากนะครับ และก็รับซื้อเครื่องเก่าให้ราคาศูนย์ด้วย ของ AIS ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน มีบริการต่างๆมากมาย AIS เตรียมทั้งส่วนลดของแถมและสิทธิพิเศษมากมายเพียบ ไม่ว่าจะเป็น AIS Hot Deal ซื้อพร้อมแพ็กเกจ AIS Best Buy เครื่องเปล่าราคาพิเศษ และสำหรับลูกค้า AIS รายเดือนปัจจุบันนะครับ ทาง AIS จัดส่วนลดแบบเต็มจุใจ ลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทกันเลยทีเดียว สามารถเข้าไปสั่งซื้อล่วงหน้าก่อนใครได้ที่ AIS Online Store นะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด AIS ห้า จี iPhone 12 เพื่อรับสิทธิ์นะ ของ dtac dtac การันตีราคาดีที่สุด เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบหก เดือน เปลี่ยนหน้าจอฟรี หนึ่ง ครั้ง รับสิทธิ์ซื้ออะแดปเตอร์หัวชาร์จในราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น และอุปกรณ์เสริม Apple ลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และเฉพาะลูกค้า dtac iPhone 12 Pro เนี่ยลดสูงสุด สองหมื่นสองร้อย บาทนะ เห็นกันอย่างนี้แล้วถ้าใครชอบค่ายไหนก็ไปกดสั่งซื้อ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แต่ละค่ายเลยนะครับ บอกเลยเด็ดๆทั้งนั้น และสุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว